ปั่นแบบไม่สนลูกใคร เอ้าสาวน้อยผักกาดาษอ๋อบักไวโอลีนมันมามอบความรักแบบแพ็คคู่ว่ะ นี่ไงแท่นกระโดดของเราถึงเวลาได้ใช่แล้วกระโดดไปเลยลูก เฮ้ยมันใบ skill ว่ะ สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมารีวิว skin คนขายของเล่นผู้น่ารัก มีทั้งหูมีทั้งหมวกน่ารักเนาะเราชอบมากเลย ในชื่อ skin ว่าคุณเปเปอร์วิงวาซาน นี่สวยแบบไม่สนลูกใครคือฉันนี่ล่ะค่ะ แล้วก็มาในโหมด แปด วี สอง มาดูกันสิว่าเราจะรอดจากฮันจอมโหดได้ไหม ต้องขอบคุณเพื่อน สี่แปดเจ็ด ด้วยนะจ๊ะที่ให้เรามารีวิว skin นี้ พร้อมแล้วบ่ไปดูใน Game กันโลด มาตีลาสู้ ด่านสวนสนุกอย่างแรกเลยเราก็ต้องไปเปิดกล่องเหมือนเดิมก่อน ดูซิจะได้อะไรหวังว่าหันจะไม่มาตอนที่เราเปิดอยู่นะ ได้ปลอกแขนโอเค งั้นก็ไปแตะเครื่องสักนิดนึง แล้วก็ไปหาจุดวางไม้กระโดดอ่ารู้ละไปวางบนสไลเดอร์ดีกว่า หือมีคนโดนตีแล้วหนึ่งฮันคือบักผมผีไวโอลิน เดี๋ยวขอจัดมุมก่อนเวลาจะวางทีไรชอบจะวางไม่ค่อยตรงนะเราได้อยู่ ใครที่เจอฮันก่อนก็จุกฮันให้ได้เด้อเดี๋ยวคนสวยคนนี้จะเปิดไฟให้เอง เอ๋เพื่อนที่โดนไล่จุกมาแถวนี้สู้มันเพื่อนสู้มันเครื่องนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วโอ้มีอีผีแมวด้วย ปั่นแบบไม่สนลูกใครเอ้าสาวน้อยผักกาดาษโอ้บักไวโอลีนมันมามอบความรักแบบแพ็คคู่ว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดเหตุวุ่นวายอยู่ตรงนี้เครื่องเหลืออีกติ่งเดียวเองสิจุดได้บ่หนอ เอาเพื่อนโดนตีล้มฮึล้มสองสยองขวัญอ๋อเข้าว้าไปล้มอยู่ตรงนู่น น่าจะรอดกันอยู่เนอะเพราะตอนนี้หัวใจเราเต้นแรงฮันมันน่าจะเปลี่ยนเป้าหมายแล้วแหละนั่นไงอีผีแมวมันมาเล่นกูแล้ว เอาตีตามมาเลยค่ะปอกแขนพุ่งได้แค่นี้เหรอเอามันใบ skill ว่ะ ยังไงยังไงใบ skill แล้วไงไม่เคยกลัวนะแค่ เออ อุ้ยแค่เจ็บหนึ่งชิวๆว่ะแบบนี้ยังต่อได้ยาวๆนะคะบอกไว้ก่อน เอาหลบแมวไม่ทันวิ่งวิ่งเข้าไม้วิ่งเข้าไม้รอดไหมรอดไหมโอ้ยก็ยังรอดอยู่ เฮ้ไล่ใครไม่ไล่มาไล่ฉันก็ต้องทำใจหน่อยนะจ๊ะแมวเป้าแจ๋ นี่ไงแท่นกระโดดของเราถึงเวลาได้ใช่แล้วกระโดดไปเลยลูก เฮ้ยมันใบ skill ว่ะ โอ้ยแมวก็ติดเรามาตอนที่เราบินอยู่บนฟ้ามันก็เลยใบ skill ได้ อุ้ยสาวน้อยปั่นไฟอยู่แต่มันก็ตามเราเหมือนเดิมไม่นะ กระโดดข้ามหน้าต่างอุ้ยมันบิงมาเก็บงานเอา เมื่อกี้กดเครื่องร่อนบินไม่ทันมีไม้คทาอยู่เอามาใช้ก่อน วิ่งไปกระโดดอีกรอบจะทันไหมเอ้าแมวมันก็ยังมาสวบได้อีกเนาะกระโดดไปก่อนเลี้ยวมันก็ใบ skill นั่นไง ไม่เด้อไฟแดงจี้ตูดมาแล้วเออ มันก็เอาสุดจริงอะไรจริงเอ้าไปไหนอ่ะโอ้โหอีผีแมวมึงก็โลภเนาะ เหมือนชิวมีเวลาเดินไปหาตีคนในบ้านสองชั้นต่อได้อีก ทำเหมือนเราเป็นสิ่งของมาตีให้เจ็บแล้วก็จากไป ลุกเองแม่งเลยดีไหม เลือดก็ใกล้จะเต็มแล้วแต่มันก็ต้องเดินมานั่นไง นี่มึงใช้เทคนิคคำนวณคณิตฟิสิกส์และไททานิกมาใช่ไหม พอกูจะลุกมึงเดินมาปั๊บพอดีเป๊ะเกิน แหม ห้าเครื่องอย่าบอกนะห้าเครื่องตลอดกาลนานเทิน ใกล้จะหมดเวลาอีผีแมวก็เดินกลับมาเฝ้า นุชสวยรวย ระวังแมวมันสวบเด้อเพื่อนอีผีแมวคนนี้มันเล่นเป็นนะ ยื้ออีกหน่อยก็ได้เอาโดนแมวสวบนั่นไงโดนตีแล้ว เออขอบคุณมากเพื่อนเดี๋ยวเราจะวิ่งไปที่ไม้กระโดดทันบ่หนออีผีแมวโอ้ยวิ่งมีนกว่ะ โอ้ผู้อย่างรู้ส่งนกมาให้ทันเวลาพอดีซาบซึ้งยิ่งนัก เย้เราบินได้ยาวๆแล้วขอบคุณมากนะเพื่อน อุ้ยบักไวโอลินก็อยู่ตรงนี้ไม่นะหวังว่ามันจะไม่เห็นเรามันไล่เพื่อนอยู่โอเคจูให้ได้เด้อ เพื่อนรักษาข่อยแน่ เหลือสี่เครื่องแล้วเฮ้แต่ฮันมันก็จับใครนั่งไม่ได้นะนอกจากเราคนเดียว ก็ถือว่ายังดีอยู่เราวิ่งมาถึงตรงนี้มันก็ตามไม่ทัน อุ้ยเหลือสองเครื่องแล้วว่ะแบบนี้ก็ชิวๆสิคะ ไหนเกิดอีโมเล่นสิ สบายใจจริงๆ โอ้มีเงินเป็นหมื่นเลย ไปซื้อของวิ หันมาไล่เพื่อนอยู่แถวนี้ เดี๋ยว ขอซื้อของก่อนได้ไหม อย่าเด้อ อย่ามาตีฉันตอนซื้อของเด้อ เธอเป็นหันเธอต้องมีจรรยาบรรณนะรู้หรือเปล่า ไปซื้อของเสร็จก็มาวางไม้กระโดดไว้อีกอันข้างบนตรงนี้ เผื่อเพื่อนๆจะได้ใช้หามุมก่อน โอเค เราไปปั่นไฟต่อละเด้อ เฮ้อีผีแมวมันหายไปไหนอ่ะ เห็นแต่บักไวโอลีน แหมไล่เราตั้งนาน อย่าบอกนะ มันตีใครไม่ได้แล้วมันกดออก Game ถ้าเป็นแบบนั้นก็น่าสงสารจริงๆนะจ๊ะ เนี่ย ตอนนี้ก็เห็นแต่เงาบักไวโอลีนคนเดียว รู้สึกข้องใจยังไงบอกไม่ถูก ไหนขอไปดูลาดเลาสิ เพื่อนก็เตรียมเครื่องแล้ว ใส่อีผีแมว อยู่ใส่จ้า ฉันกำลังวิ่งมาหาเธอนะ คือเงียบแท้เหรอ แถวนี้ไม่มีเอ้า กดยอมแพ้ไปเฉยเลย